สิบสอง ตัวแพ้ตัวเดียวครับศึกวันลุมพินีนะครับอย่าไปเสียใจในช่วงแรกช่วงหลังนี่กินเต็มไม่ต้องกลัว วันนี้ก็เจอผมอย่างเช่นเคยสับศอกมวยไทยบายโอโคราชนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามเพจสับศอกมวยไทยช่อง YouTube ช่อง TikTok สับศอกมวยไทยครับอัปเดตข่าวสารมวยไทยอยู่ที่นั่น ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สับศอกมวยไทยกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็บอกแจ้งแอดมินนะครับอยากอยู่กลุ่มอะไรฟังหูฟรีข้อมูลมวยฟรีๆอะไรก็แจ้งไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ไปเลยบอกว่าโอโคราชแนะนำมา วันนี้ครับศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS วันนี้นะครับผมคัดมาให้เล่นตัวเดียวเน้นๆนะครับห้าคู่อยู่ในกลุ่มไปเอาเองนะครับตัวเดียวเน้นๆมวยรักมวยชอบใสอย่างกระตาตะกะตงศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ผมชอบไปที่เจ้าจอมโหดออุดอุดรนะครับเคยชนะมาเคยพลิกชนะมาวันนี้ผมมองดูน่าจะแก้เกมมาน่าจะขาดกว่าเดิม ผมมองดูสดใสยิ่งกว่าตาตะกะโตงด้วยครับจอมโหดออุดอุดรเฮงเฮงรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ